ถ้ามีคนก็ไปถ้ามีคนก็ไม่เป็นไร
ถ้ามีสาวๆแนะนำตบตบทางช่องตานะ มาอายุเยอะ อายุ6ลงมาค่ะ นะหลานผู้ชายเหรอ ไม่ได้เขียนให้ ให้อันนี้มันเห็นภาพ พี่สาวแหวนพี่บอก คนน้ำหวานจะได้คนทำขนม แล้วก็ ดูก็ อ๋อ เจออย่างน้อยใช่ไหม ดีๆนะอย่า ไปย่างเขาละหมาดไปยัง เล่นก่อนเล่นก่อน ไปยัง พับก่อนใช่ไหม ที่เข้ามาแบบไม่ได้ เป็นทางการมาแบบแต่ละที่ มาดูคอ
มาวาดามิไม่เปิดอันนี้ให้ดูดีกว่ามาเลย
นะนะนะสุดๆได้
เอาเงินลงไป มากินเลยมากินเลย
อ๋อเห
เดี๋ยวโอกาสจะตกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์ตกนั่นอ่ะ
ก็รือเสาะปัจจุบันก็พื้นที่ส่วนใหญ่ก็ปลูกยางครับก็เกือบ 80% ทีนี้ยางตอนนี้เนี่ยราคาไม่ค่อยได้ราคาไม่ค่อยสูงแล้วก็เป็นโรคใบร่วงชนิดใหม่ที่มาจากอินโดนีเซียมาเลเซียทีนี้ ใบก็ร่วงแล้วก็ผลผลิตก็น้อยลงบวกกับราคา ไม่ได้ราคาไม่ได้สูงก็เลย เขาก็เลยไม่ค่อยทำยางกันแล้วก็หลายๆส่วนก็ทิ้งยางพาราครับแล้วก็แต่ก็มี คนหลายๆคนนะครับที่มีต้นที่มีกำลังครับก็อาจจะเป็นทรัพย์ อาจจะเป็นกำลังกายหรือว่ากำลัง ความรู้ที่มีก็ไปทำสวนทุเรียนกันครับเพราะว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่ มีมูลค่าสูงกว่าครับผมแล้วก็ ให้ผลผลิตได้ดีในพื้นที่รือเสาะอำเภอรือเสาะครับผม แปลงนี้เป็น25ไร่ครับผม ปลูกทุเรียนพันหมอนทองหมดเลยครับผมก็ประมาณ500ต้นครับผม ทุเรียนน่าจะราคานี้ไปอีก5-10 ปีครับผม แล้วก็บวกกับ มันเป็นผลไม้ที่จีนนิยมแล้วก็จีนเนี่ยตอนนี้ชนชั้นกลางเขาเยอะคนที่มีตังเขาเยอะครับผม ก็ เห็นว่าเพิ่มขึ้นทุกปีแล้วก็อีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าครับก็ 1,000 ถึง 2,000 ไร่ครับผม